สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำฟักทองชุบแป้งทอดจ้ะนะฟักทองจอยได้หั่นไว้แล้วจ้ะหั่นแบบไหนก็ได้จ้ะแต่อย่าหนามากนะเพื่อนๆนะให้บางๆหน่อย จะหั่นแบบไหนก็ได้จ้ะนะแล้วแต่เพื่อนๆจะกินนะจ๊ะ จอยก็ได้หั่นไว้แล้วจ้ะ แล้วก็ มีน้ำปูนใสจ้ะนะน้ำปูนที่เคี้ยวหมากเลยจ้ะหาซื้อที่ไหน ก็ตามร้านเอเชียที่อังกฤษแหละจ้ะนะใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมจอยไม่รู้จ้ะนะจอยจะบอกว่าอีกรอบบางคนถาม ว่าใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมใช้อะไรแทนได้จอยไม่รู้จ้ะจอยใช้แต่น้ำปูนใสเนาะ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็พริกไทยป่นจะเอาพริกไทยขาวก็ได้พริกไทยดำก็ได้แล้วแต่มีจ้ะเกลือจ้ะ แล้วก็แป้งจ้ะแป้งนี่คือแป้ง ไอ้ที่ว่าเขาผสมสำเร็จรูปแล้วเสร็จแล้วเราจะสำหรับทำ fish and chips นะ ยี่ห้ออื่นจอยไม่รู้จ้ะเพื่อนๆก็ลองไปดัดแปลงเอาเองเนาะเอายี่ห้ออื่นเอาอย่างอื่นมาทำเนาะแต่จอยไม่เคยจอยเอาแต่ ไอ้นี่จ้ะแป้ง fish and chips ทำจ้ะนะ แล้วก็จะมี apple cider จ้ะหรือเบียร์แอปเปิลเบียร์จ้ะนะ เป็นเบียร์จ้ะ แล้วก็น้ำเย็นจัดจ้ะนะมาจ้ะมาดูว่าจอยจะผสมยังไงเพื่อนๆเทแป้งไปจ้ะจอยใช้แป้ง2ถ้วยตวงจ้ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำจะปริมาณมากปริมาณน้อยกะเอาเลยจ้ะ เกลือจ้ะ ก็กะเอาอีกนะจ้ะชอบเค็มมากเค็มน้อยก็กะเอาจ้ะ จอยจะใส่แค่นี้ พริกไทยจ้ะ ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ ชอบใส่ก็ใส่ลงไปจ้ะ กะเอาทุกอย่างจ้ะ เราจะเทเลยจ้ะ อย่างเงี้ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็น้ำปูนใสจ้ะ จอยจะใส่ประมาณสัก ไอ้นี่จ้ะ3ช้อนโต๊ะหรือไม่4ช้อนโต๊ะนะจ๊ะมันจะกรอบนานๆเนาะ ใส่ลงไป น้ำเย็นจัดหนึ่ง ประมาณครึ่งถ้วยจ้ะ ไซเดอร์ ก็ประมาณสักครึ่งถ้วยจ้ะนะ เหลวเกินก็เติมแป้งเพิ่มไปอีกนะถ้าข้นเกินก็เติมน้ำลงไปจ้ะ สังเกตเอา ใส่เบียร์นี่เพราะว่าทำให้แป้งเขาเบาจ้ะตอนทอดแล้วแป้งเขาจะบางกรอบจ้ะ มันจะทำให้แป้งเบาเนาะ นี่ คนไปจ้ะ แล้วก็จะใส่ apple cider ลงไปอีกจ้ะ แอลกอฮอล์ทำไปแล้วอ่ะถูกความร้อนเขาก็สุกนะเพื่อนๆนะไม่ต้องกลัวว่าจะเมาจ้ะ พอถูกความร้อนเสร็จแล้วเขาก็สุกจ้ะ แอลกอฮอล์ก็ ระเหยไปหมดจ้ะ นี่ จอยก็จะเพิ่มน้ำไอ้นี่ลงไปอีกจ้ะน้ำปูนจ้ะ ถ้าใส่มากเกินไปมันจะแข็งนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน นี่ประมาณนี้จ้ะ อย่าให้เหลวเกินไปอย่าให้ข้นเกินไปจ้ะ นี่ประมาณนี้จ้ะ ลองทอดดูจ้ะ ใช้ไฟแรงจ้ะ ถ้าแรงมากก็ค่อยหรี่ลงนะเพื่อนๆนะ ปรับเปลี่ยนเอาจ้ะ ทอดไปจนกว่า จะเหลืองกรอบจ้ะ ถ้าใครชอบแป้งหนาก็ใส่แป้งหนาๆนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็ถ้าไม่มีแป้งสำหรับ fish and chips ก็ลองใช้แป้งโกกิกับแป้งข้าวเจ้าแล้วแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมรวมกันดูนะเพื่อนๆนะ ลองดูจ้ะ ถ้าส่วนใหญ่เห็นเขาก็ทอดใส่แป้งโกกินั่นแหละจ้ะ แต่ข้อสำคัญตอนที่เราจะทอดฟักทองอ่ะมันเป็น จะหั่นหนาไม่ได้จ้ะนะเพื่อนๆแต่มันจะไม่สุกต้องหั่นแบบบางบางก็ไม่ต้องบางเกินจ้ะ ให้พอประมาณเขาจ้ะ ตักออกจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ทอด ฟักทองจ้ะ หรือฟักทองชุบแป้งทอดจ้ะนะ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จอยจะชิมให้ดูนะ เอาชิ้นนี้ ข้างในจะมีรสหวานจ้ะ หวานแล้วก็เค็มนิดๆข้างนอก เพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะเพื่อนๆนะ ดัดแปลงเอาจ้ะนะ อยากให้หวานทั้งข้างนอกข้างในก็ผสมน้ำตาลจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ